ป๊อดไอ้หนู มาซื้อของคนเดียวเหรอลูก ซื้อเยอะขนาดนี้มีตังค์จ่ายป่ะเนี่ยฮะ หลายตังค์นะนี่ไปเรียกแม่มาจ่ายดีกว่าไป
หนูมีเงินจ่ายก็แล้วกัน อ่ะ ไม่ต้องทอนนะ
นี่ไปขโมยเงินแม่มาใช่ไหมฮะ ไหนเอาเบอร์แม่มาให้ป้าที่ป้าจะโทรฟ้องแม่ซะหน่อย
โอ๊ย ป้ามีหน้าที่ขายของก็ขายไปสิ จะมายุ่งเรื่องของคนอื่นทำไม
โอ้เป็นเด็กเป็นเล็กหัดพูดจาแบบนี้เหรอ
เกิดเหตุเด็กถูกลักพาตัวเอาไปขายอวัยวะ ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งสืบสวน
เอ้า เอ้ยวิทยุเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย เอ้า ไอ้หนู ระวังตัวด้วยนะไอ้หนูเอ้ย
นี่แหละชีวิตในฝัน ไม่ต้องให้มีแม่มาคอยบ่นด้วย ทำอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง
ยายหนูยายหนูลืมกระเป๋าลูก
นี่